หลังคาเมทัลชีทแบบตรงกับแบบโค้ง อายุการใช้งานอันไหนทนฝ่ากันดีฝ่ากันไปฟังคำตอบครับ ด้านหลังนะครับของผมก็คือนะครับเป็นหลังคาเมทัลชีทประเภทโค้งนะครับ ก็โค้งท้องเรือนะครับ กับหลังคาประเภทตรงนะครับ หลายๆคนอาจสงสัยว่าหลังคาประเภทนี้นะครับ มันมีข้อดีข้อเสีย แตกต่างกันยังไง เมื่อมันเป็นเมทัลชีทเหมือนกันเนี่ยอะไรมันทนกว่ากัน เดี๋ยววันนี้ไปฟังคำตอบครับนะครับ หลังคาโค้งเนี่ยหรือหลังคาท้องเรือเนี่ยนิยมใช้กับโกดังหรือว่านิยมใช้กับตลาดนะครับ เพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของความโปร่งนะครับ ส่วนหลังคาที่เป็นทรงจั่วนะครับ มันด้านข้างมันจะถูกกดลงนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่าไม่โปร่งเท่ากับหลังคาโค้งครับ ส่วนในเรื่องของความทนทานนั้น ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นเมทัลชีทเกรดเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันนะครับ หลังคาที่เป็นแผ่นตรงทนกว่าครับทำไมครับถึงผมบอกว่าหลังคาที่เป็นแผ่นตรง ทนกว่า เดี๋ยวไปชมครับ ด้านหน้าของท่านผู้ชมก็คือนะครับ หลังคาโค้งนะครับ ซึ่งผมกำลังทำการซิลหัวสกรูนะครับ ทั้งหลังคาอยู่นะครับ นี่ครับในจุดก็จะเห็นว่าทุกๆรอยสับก็คือ การที่หลังคาจะโค้งได้นะครับ ต้องเกิดการสับนะครับ สับระยะก็ต้องเอา จากดั้งจากฐานดั้งถึงความสูงครับ แล้วก็เส้นรัศมีนะครับ ไปคำนวณถึงความโค้งนะครับ จากนั้นก็โรงงานจะทำการสับนะครับ เมื่อสับเราจะสังเกตได้ว่านะครับ ตรงรอยสับเนี่ยคือการกดทับ เมื่อกดทับนะครับ ก็จะทำให้สารเคลือบกันสนิมบริเวณเนี้ยนะครับ ทุกๆรอยสับเนี่ยครับ ก็จะเกิดเป็นสนิมนะครับ เพราะว่ามันถูกเครื่องกดทับทำให้เกิดปัญหา เป็นสนิมแล้วก็เป็นปัญหาของการผุขาดได้เร็วกว่าหลังคาตรงนั่นเองครับ และนี่ก็คือเหตุผลของหลังคาไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับ แล้วก็ โค้งอายุการใช้งานสั้นกว่านั่นเอง สาเหตุก็เกิดจากการสับนั่นเองครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกับผม BU Homeservice ครับ ซ่อมสร้างต่อเติมบ้านเป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ